สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู ทนายสายมู วันนี้มาชวนคุณดูพระกันครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้มาเปิดกล่องส่องพระกัน วัตถุมงคลในกล่องไก่ของผมเนี่ยก็คือตะกรุดดอกเล็กๆ พอกผงยาซะด้วยนะ มีชื่อว่าตะกรุดพระเจ้ากลืนจิต ตะกรุดพระเจ้ากลืนจิตนี่เป็นของหลวงปู่เสน่ห์แห่งวัดพันศรีจังหวัดอุทัยธานี เห็นเป็นดอกเล็กๆอย่างนี้ละครับ แต่ทว่าพระพุทธคุณนั้นแรงลึกสุดใจเลย เหตุเพราะว่าตะกรุดพระเจ้ากลืนจิตนี่นะคุณผู้ฟัง มีพระพุทธคุณในทางเมตตามหานิยม มหาละลวย โดยอ้างเอาพระมนต์พระเจ้ากลืนจิตเป็นมหารัก พระเจ้ากลืนใจเป็นมหาหลง พระเจ้ากลืนรูปเป็นมหางวยงง พระเจ้ากลืนนามเป็นมหาไวย เป็นที่รักใคร่เมตตาแก่ผู้พบเห็นโดยทั่วไป ถึงขนาดบอกว่าแม้นหมายปองหญิงชายใด กลืนจิตกลืนใจ คลั่งไคล้ไหลหลง มิรู้ลืมเลือนเลยแล ตะกรุดดอกเล็กนี่แหละครับ แต่ว่ามีฤทธิ์แรง เรียกว่าเล็กพริกขี้หนู จะใช้ทางเมตตา ค้าขาย หรือว่าเมตตามหานิยมก็ได้ หลวงปู่เสน่ห์ท่านปลุกเสกอย่างเต็มที่ แล้วก็ด้านนอกของตะกรุด พอกผงยาวิเศษ เป็นยา เป็นมวลสารทางด้านเมตตามหาเสน่ห์สำทับเข้าไปอีก เรียกว่าดีซ้อนดีซ้อนดี เรียกว่าเสน่ห์แรงซ้อนแรงซ้อนแรง เรียกว่ามหาเสน่ห์มหานิยม เป็นที่รักใคร่ไหลหลง เป็นที่สิเนหา แม้เขาโกรธ เขาเกลียดเราสักปานใด เห็นหน้าเราก็พลันใจอ่อน เห็นหน้าเราก็เกิดเมตตามหานิยม กลืนจิต กลืนใจ กลืนรูป กลืนนาม โกรธไม่ได้ละ เกลียดไม่ได้ละ มีแต่เมตตา มีแต่มหาเสน่ห์ มีแต่รักใคร่ มีแต่อยากฝากตัว มีแต่อยากฝากใจเอาไว้ฝ่ายเดียว นี่ตะกรุดเสน่ห์ที่เรียกว่าแฝงพระพุทธคุณ เป็นเสน่ห์ฝ่ายขาวนะครับ เอาอิทธิคุณของพระเจ้ากลืนจิตกลืนใจนำหน้า เอาเมตตามหานิยมเป็นทับหลัง ตะกรุดดอกเล็กดอกจ้อยนี้จึงเรียกว่าเล็กก็เล็กพริกขี้หนู คือฤทธิ์แรงเหลือใจ ตะกรุดพระเจ้ากลืนจิตของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรี ท่านเห็นแล้วถูกตาต้องใจ อยากจะได้ทำอย่างไร ท่านก็สแกน คิว อาร์ Code ทักทายปราศัยในนั้น แล้วก็จะได้ของดีของแรงไว้ในครอบครองสมใจอยากสมใจนึกเป็นแม่นมั่นครับผม คลิปนี้จบก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ